พาออกมารับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้า เขาว่าจะทำให้อายุยืนขึ้น เสร็จแล้วเข้ามาเตรียม station อาหารเช้า ขอแต่งตัวสวยหน่อย
เช้า
อาหารเช้าวันนี้เป็นพามี่นมแพะ วันนี้เลือกสูตรที่ผสมทอรีนบำรุงสมอง